เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินที่เก่าละจ้า ก้อยหอยโข่งจ้า มาหลังจากที่เฮาลวกซ้ำแล้วจ้ะมาปรุงจ้ะบัดนี้ พริกป่น ข้าวคั่วใส่ละลายก็หอมดี นี่ บักกอกกินได้ทุกยามทุกเวลา <laughs> เพราะแต่เฮาใส่ส่งฟิตไว้ พอดี แนวข้าแซ่บเอานัวๆน้ำปลาร้าได้พี่น้อง น้ำปลานิดเดียวก็พอ หอมแดง หอมผักชี แล้วก็ หวานไฟบ่ แล้วก็คนเตือพี่น้องเอ้ย บู๊ยเต็มกะละมัง <laughs> กินให้มันสะใจล่ะมื้อนี้ มาแซ่บๆน้ำกันได้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ หลายปีแล้วเด้ผู้ใดบ่ได้กินหอยโข่งเจ๊นุ่งกะมันก็ สิได้กินมื้อนี้ล่ะ จัดดีมันจึงสิ แซ่บเสมอ มา ซิมเบิ่งกัน ของแซ่บของแซ่บ สมก็พอดีนัวก็พอดีพ่อเอ้ย ไป หาหมองกินเฮาพี่น้องมากินน้ำกันได้จ้ะเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกล
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มาก้อยหอยมือครับผม
มามื้อนี้ได้กินหอยโข่งได้อพี่น้องเอ้ยหอยโข่งหอยหน้าหอยปักกวงนะพ่อ
ครับผม ครับแมนครับผมแซ่บๆมือครับผม
แมน จ้ะ
ด้านที่ปีหนถึงได้กินครับผม
แมน น้องสาวเพิ่นเพาะ อันวัวน้อย
มีผักหลายอย่างอยู่ผักกระโดนก็มีครับผมผักบัวน้อยก็มีครับผมแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมา
พอดีกันเลย กับได้ของฝากมา
โอ้ยบ่เว้าหลายแล้วครับผม
เข้ากันดีคัก เบิ่ง
นี่
กูมือนี่ บัวแบบบัวน้อยนี่ เพาะกินเองก็ได้จ้ะ สมัยตะกี้คันฝนบ่ลงก็บ่ได้กินนะพ่อเนาะ
กินตามฤดูกาลครับ
มันดี
หากบัวหากบัวเพิ่น
บัวแดง บัวแดงหน่อย ส่วนกัน
ไหลบัว
ค่อยดีเลยเนาะ
ครับพี่น้อง
ทันสมัยค่ะ เพาะบัวขึ้นเองวันนี้แม่
หอยนี่ เฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อวานครับผม ก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนเป็นโตให้เบิ่ง มื้อนี้ก็เลยมาก้อยเลย หอยโข่งบ้านเฮานี่แหละ
กลับจากร้านมาก็ฟ้าวเฮ็ด ย้านแสงหมดก่อน <laughs>
ก้อยหอยนี่ให้เน้นเครื่องหลายๆ ขาดอย่างเดียว ขาดมดแดง แต่ว่าเฮาก็มีบักกอกแทนอยู่
ส่วนเอาพ่อ มันหลายอยู่
แต่มันหลายๆ เนาะ แกเป็นหัวกันนะ
ฝนตกไหม
บ่ได้พางเหรอ บ่อึดบ่อยาก ผักกระโดน ของเข้ากันครับผม กับก้อยหอยนี่ โอ้
กินเมี่ยง
เนาะ
สะระแหน่ เก็บที่ข้างบ้าน <laughs> ครับ ข้าวคุยมันได้หน่อย เอาบ่วงส่วนอะไร
นั่นพี่ปีของพี่น้องเอ้ย โอ้ ทำไงหมด
นี่หอดบักเดินไม้เผา สมตั้งใจฝากมา <laughs> แซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม โอ้ดีเนาะ ยำทุกคนได้ไหมเนาะ
ขึ้นฮอดเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เนาะ
อืม
เฮาได้กินบัวน้อยจังซี่เนาะ
โอ้
กินกระป่น <laughs>
ตะกี้บัวน้อยบัวแบ่เนาะ กินกับป่น อืม จะไม่ใบหน่อยจ้ะ
อันนี้ยายนงอยากก่อนเลยบ่ทันได้รอให้มันมีใบ
อืม อืม อืม
ปลามันเข้ากันกับ ก้อยหอย <laughs> ถ้าอีกจัก
อืม
4-5 มื้อใบก็สิใหญ่ เพราะว่ามันเริ่มมีใบแล้วพี่น้อง
พวกนี้ปลูกไม่ปลูกกินแค่บัวพวกนี้ มีหนามมีทาปลูกเลย
แซ่บบ่
อืมครับ
อันนี้อาหารโบราณ <laughs>
แค่
คนยุคโบราณสองเฒ่าได้กิน
อืม แค่เห็นบักกอกนี่ก็ดีใจแล้วพี่น้อง ก้อยหอยบักกอกทุกวันแล้ว อืม
ส่วนเอาฝาก ส่วนเอาส่วนเอา
พี่น้องเอ้ยมะกอกนี่เก็บไว้ในช่องฟิต เอามากินได้ตลอดเนี่ย น้อยเฮ็ดอยู่นะ มะกอกมาจากสารคามใส่ช่องฟิตไว้ กินเท่าทุกมื้อนี่ ใส่ตำบักหอกบักหุ่ง อืม อากาศร้อนหลายเสียงนกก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 นกกัน
อันนี้คือนกหนัง นกกวักปะ
นก นกโนแมนนกจุก
นกกกปะ
นกไอ้นั่นนกเจาะไม้ อืม
คิดเบิ่งบรรยากาศกันแล้วกัน <laughs> อืม
อืม
โอ้ มีแห้ง แตงก็กรอบดีครับ อืม ลองคุยกันดูพ่อ
ทีนี้ก็ ลวกกันทุกกันนะครับ ปล่อยให้เย็นแล้วค่อยมาปรุง
มันออกมันๆเนาะ
โอ้โห สุดยอดเลย
คุยกันบ่หายเนาะ
มันเข้ากัน มันเข้ากันตัว ผักกระโดน ผักกระเดา ผักเม็ก พวกนี้มัน กินกับ ก้อยหอยเข้ากัน ที่พวกกินพริกกระจายมันไม่ยังไง บอกพี่คนทอดได้แล้ว
ที่แรกว่าจะสิบ่เผ็ด
อ๋อ หอยโข่งอ่ะ พี่น้องอยากลองไปหาเบิ่งนำตลาดตัวนี้เนาะ
มันจะมีเป็นบางมื้อ
ทางพี่น้องมันเฮาเพิ่นเอามาขายเพิ่นเพาะ เลี้ยง นำมาขาย
บางหม่องเขาเจ้าก็ส่ง แต่เฮาสั่งเอา
อืม อืม
อืม โอ้ ส่วงแล้วบัดนี้
ได้กินเนี่ยเจ้าของมักกระทรวงตัว
<laughs> เป็นได้พ่อ
ครับครับผม
ส่วงคักมัน
เอาละครับผม กินพอได้หูรสชาติกินพอได้กินฮอดบ้านเฮา เอาละสำหรับพี่น้องที่เบิ่งอยู่ทั้งบ้านก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นายฮ้อยเผือกกับยายนุ่งนี่เด้อครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาขอขอบบุญขอบคุณสำหรับ FC ที่แวะเวียนมาที่ร้านเนาะ
จ้ะ
เพิ่นกินแซ่บๆนัวๆไผมากินแซ่บๆนัวๆกิน แล้วขึ้นฮอดบ้านปั๊บเลยแวะมาที่ร้านนายฮ้อยเผือกร้านน้อยๆแต่เต็มใจบริการครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะ
สองตายายที่ คอยต้อนรับอยู่นะครับ
จ้ะ
อาจสิช้าจักหน่อยไปมากอะ
มันมีแค่สองคน <laughs>
ครับผม จั่งใดก็สำหรับกินอยู่นี่ กินอยู่ร้านกับกินนอกสถานที่ ที่นายฮ้อยมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ เฮ็ดเพื่อว่าได้คิดฮอดบ้านเฮาครับผม
อันไปอยู่ร้านก็ลาบก้อยบ่ให้พลาด
ครับผม สำหรับคลิปนี้ มีทุกอย่าง อยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า